ช่วยแนะนำชื่อนามสกุลนิดนึงครับ
ชื่อทองสุขอ่อนสำโรงค่ะ
อ่าขอสุขอเป็นอะไรมาครับ
ก็มีอาการหมอนรองกระดูกร้าวค่ะเมื่อก่อนรถไปคว่ำ
กี่ปีแล้ว
นี่พามาสิบปีแล้วค่ะ
ผ่านมาสิบปีแล้ว แล้วขณะนี้มีอาการเป็นอะไรเล่าให้ฝ่ายเราฟัง
อาการที่ตึงตึงเส้นตรงนี้ลงมาตรงบ่า
อ่า ตึงเยอะไหม
เวลา ก็เยอะเวลาเราหันอย่างเงี้ยหันหันไม่ได้ต้องหันทั้งตัว
อ่า ตอนนี้เขาต้องหันทั้งตัวนะครับจะเอากี่นาทีหายอ้าวถามจริงๆ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกปู่หรือเปล่า
ค่ะบอกค่ะ
บอกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่า บอกปู่แล้วนะ อ่า โอเคครับ
ค่ะ
หัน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 ดูสิ
ค่ะ
ท่าคืออะไร
ดีขึ้นค่ะ
อ่า ดีขึ้น อ่า ไปใส่พานปู่เลย กี่นาทีหายเห็นยังว่ามันไม่นานหรอก
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ได้ไป
สิบปีคือ
อ่ะ อ่ะเล่าสิ
วันนี้ค่ะ
อ่าอ่าสิบปี
เพราะเพราะตามหลักเวลาใครใครเรียกหนูก็จะ
โอ้
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
หันขอหัน
อ่า ตอนนี้
ตอนนี้หันได้แล้วค่ะ
อ่า โอเคเลย